เปลี่ยนส่งครับ เปลี่ยนส่งครับ หก หก เปลี่ยนส่งครับ ได้แต้ม ก็ดีเปลี่ยนส่งครับ เปลี่ยนส่งครับ เปลี่ยนส่งครับ หกเจ็ด เปลี่ยนส่งครับ เจ็ด หก เปลี่ยนส่งครับ เปลี่ยนส่งครับ หก ห้าแต้ม หก เปลี่ยนส่งครับ พร้อมหกเก้า เปลี่ยนส่งครับ นักกีฬาทั้งสองทีมระวังเส้นส่งด้วยนะครับ พร้อม เก้า หก ได้แต้ม กีฬาพร้อมครับสิบหก ได้แต้ม แล้วก็ดีเปลี่ยนส่งครับ แล้วก็ดีได้แต้ม นักกีฬาพร้อม เจ็ดสิบเอ็ด ก็ออกได้แต้ม แปดสิบเอ็ด ก็ดีเพียงส่งครับ สิบเอ็ด แปด แปดสิบเอ็ด
အေးစေးစေးရသေးတယ်
ได้แต้ม พร้อมครับเก้าสิบเอ็ด
နမတော့ကွာသေးတယ်ကြောက်နေ
เพียงส่งครับ
ဒါပဲကွာမကြော်ဘူး
ได้แต้ม
ကြော်ဘူးလို့ အာပြောပြီဒီကောင်
ฝั่งไทยนะครับยืนสามคนนะครับฝั่งนี้เมียนมายืนสองคนครับ ฝั่งเมียนมาต้องการอีกหนึ่งแต้มนะครับช่วงท้ายเกมนะครับมินตายีจะเป็นฝ่ายส่งลูกครับ
กลางระหว่างทางด่วนนะ สองฝั่ง
ครับเกมไม่เกมครับ
แล้วก็แต้มเดียวเกม
နဘခွာခေါ်ပြီ
สิบสองเก้า
เกมไม่เกม สิบสองต่อเก้ามินตายีครับมินตายีจะให้คำตอบเสิร์ฟไป เอาละครับแจ็คเปิด รับลูกขึ้นมาเรียบร้อยครับ
ก็เกม
จบเกมไปแล้วครับเป็นฝั่งเมียนมาชนะนะครับ
ကိုပြီးတော့
สามต่อเก้านะครับ นี่แหละครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ สนามพุทธบูชาครับเป็นเมียนมาชนะนะครับสิบสามต่อเก้านะครับ นะครับ